สวัสดีครับ พี่น้องครับ วันนี้เราสิมาดูอีกแล้ว มีแต่คลิปลงปลาพี่น้องเอ้ย คือก็รู้อยู่หน้านี้หน้าฝนครับ ไปทางไหนก็มีแต่คนตกปลาหาปลาครับ เยอะแยะไปหมดครับ เพราะว่าปลามันเยอะช่วงนี้ครับ เราไปเจอก็ถ่ายคลิปเขามั่ง นี่นู่นมั่ง คนนี้มั่ง คนนู่นมั่งครับ เพราะว่ามันเยอะครับ ปลาส่วนมากก็ตรงไอ้ที่น้ำไหลครับ มากระโดดย่อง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 เลยครับพี่น้อง เพราะว่าปลามันเยอะ แล้วบางทีก็ไปดูเขาลงไอ้โง่มั่งอะไรมั่งครับ เรื่อยเปื่อยครับผม เพราะว่าเราเห็นเราก็ เออ น่าสนใจดีครับ ก็เลยถ่าย ก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนครับผม